อันนี้ก็เป็น Lucky Royale ใหม่นะครับทุกคนเซิร์ฟไทยยังไม่มีนะในกิจกรรมเนี่ยโอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะสอนย้ายเซิร์ฟนะครับไปเซิร์ฟเวียดนามอินโดหรือว่าบราซิลก็ได้นะครับผมที่เราอยากไปเลยนะโอเคก็ไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าโอเคผมก็คลิปนี้จริงๆผมก็ไม่ได้คิดจะอัดหรอกนะแต่ว่าผมกำลังจะแบบย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟเวียดนามไงผมอยากรู้ว่ากิจกรรมบ้านเขามีอะไรแล้วมั่งนะผมก็จะได้แบบอัปเดตข่าวสารนะผมก็เลยถือโอกาสนี้อัดคลิปเลยนะว่าจะไปเซิร์ฟเวียดนามนี่มันต้องทำยังไงนะโอเคก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะก็อย่างแรกนะครับผมให้เรา logout Free Fire ก่อนละกันนะโอเคเดี๋ยวเรา logout ก่อนโอเคเราเสร็จแล้วปัดทิ้งไปเลยนะแล้วก็เข้า Play Store นะครับผมให้เราพิมพ์ชื่อแอปว่า Hola นะครับใน Play Store นะ นี่เป็นแอปรูปไฟนี้เลยนะครับโอเคกดติดตั้งไปกดยอมรับ โอเค ก็ถือว่าง่ายนะการย้ายเซิร์ฟนี้ง่ายมากๆเลยนะครับผมดูคลิปผมจบก็สามารถไปทำได้เลยนะ โอเคกดเปิดไป โอเคนี้เราก็กด next กด next ไปเลยนะ นี่แล้วก็มันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมทุกคนก็ให้เราให้ทุกคนเลือกเกม Free Fire นะครับนี่ก็เกม Free Fire นะโอเคกดเข้าไป โอเคแล้วก็ให้ทุกคนมองหาอันนี้นะ more continue อะไรสักอย่างตรงนี้นะครับผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะนี่อันนี้นะรูปธงหลายๆธงก็กดเข้าไปวันนี้ผมจะไปเซิร์ฟเวียดนามนะทุกคนก็จะไปดูกิจกรรมบ้านเขานะว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ก็อันนี้นะครับผมก็ให้กดฟรีไปนะ นี่นะทุกคนตามทันหรือเปล่า ก็ให้เราเข้าตรงนี้แล้วก็เขียนเซิร์ฟที่เราจะไปเวียดนามอ่า หลายคนอยากเข้าบราซิลก็บราซิลนี่นะบราซิลก็กดได้นะอ่าแล้วก็อินโดนะใครอยากไปตบไก่อินโดก็นี่นะครับผม เข้าได้ตรงนี้เลยนะแต่ว่าเราจะไปเวียดนามโอเคกดเวียดนามแล้วก็กดฟรีไปเลยนะ โอเคกดขอการเชื่อมต่อก็ตกลงไปเลยโอเคโอเคนะครับผมก็มาอยู่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราไม่สามารถใช้รหัสเซิร์ฟไทยได้นะครับผมก็เราต้องล็อกอินเราก็ต้องล็อกอินเป็นอย่างอื่นนะถ้าทุกคนมีหลายเฟซทุกคนก็สามารถล็อกอินเฟซได้เลยนะครับแต่ว่าผมมีเฟซเดียวนะผมก็จะล็อกอินเป็น Google นะครับ ก็ในที่นี้ผมมี Google อยู่แล้วล่ะทุกคนก็น่าจะมีนะ Google อ่ะก็ให้ทุกคนกดไปที่ตรงอื่นๆนี้นะครับ กดอื่นๆแล้วก็กดล็อกอินด้วย Google อันนี้นะครับผมก็มันจะขึ้นบัญชีให้มาอย่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีนะก็ต้องกดมาที่ตรงเพิ่มบัญชีอื่นนะครับตรงนี้นะเลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่นะเพิ่มบัญชีอื่นก็ให้ทุกคนกดไปปุ๊บ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน โอเคแล้วก็มันก็จะให้เรากรอกกรอกกรอกก็กรอก Gmail นะครับ Gmail YouTube ที่ทุกคนมีแหละเนาะทุกคนก็น่าจะมีกันแหละถ้าทุกคนดูคลิปผมได้โอเคพี่มีแล้วนะพี่ก็กดย้อนกลับมา อันนี้พี่ก็จะเลือกอ่าอันนี้ละกันนะโอเคอันนี้พี่ได้ล็อกอินกับเซิร์ฟเวียดนามไว้ ก็นี่นะครับผมไปแล้วก็กดเข้าได้เลยนะครับก็จะน่วงๆหน่อยนะก็ต้องรอรอนิดนึง โอเคแล้วก็เข้ามาเป็นเซิร์ฟเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้ตัวเวียดนามพี่นะดูชื่อพี่ด้วยนะนี่นี่นี่เวียดนามพี่นะ โอเคเดี๋ยวอันนี้พี่ก็จะดูนะว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าอ่าโอ้ยค้างเลย โอเคนะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยอ่ากิจกรรมอะไรวะ อุ้ยเซิร์ฟไทยยังไม่มีนะในกิจกรรมเนี่ย นี่นะทุกคน อ๋อบราซิลด้วยนะไม่รู้ว่ามีหรือยังนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามีก็น่าจะเก่าอ่ะอ๋อ อันนี้ก็ Survival ห้านาทีเดินสองร้อยเมตรทำ damage ห้าร้อยเมตรทำ damage ห้าร้อยเมตรอุ้ยกิจกรรมเขาฟรีนะอุ้ยแจ๋วว่ะอันนี้เซิร์ฟเขานะทุกคน นี่นะนี่นะ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเตะเข้าโกหรือเปล่าผมขอเข้าไปดูหน่อยนะอ๋อเป็นเตะเข้าโกอย่างนี้นะก็เอาเหมือนจะเอาท่าเต้นนะทุกคน ใช่หรือเปล่านี่ท่าเต้นเป็นท่าเต้นเตะบอลนี้นะเซิร์ฟไทยก็มีแล้วล่ะนะเขาก็เอากิจกรรมนี้เข้ามาละเขาก็เอาท่าเต้นนี้เข้ามาละไม่ใช่กิจกรรมอันนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจเอ่อเซิร์ฟเขานะ ขอขอดูนิดนึงนะทุกคนก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะอันนี้เติมหนึ่งเพชรอุ้ยได้ชุดอันนี้เลยนะเนี่ย ได้หมวกอ๋อโอเค ปึ๊บโอ้อันนี้ กิจกรรมอะไรไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บ อันนี้แลกเหมือนจะแลกดาวอ่านี่นะเซิร์ฟเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็มีอันนี้มั้งที่ผมเห็นนะว่า น่าสนใจนะเหมือนจะฟรีเลยนะทุกคน อ่าน่า ฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูร้านค้านะว่ามันมีกล่องสุ่มโทเค็นนี้หรือเปล่า อ่ากดไปที่กล่องกล่องกล่อง กดไปที่กล่องโอเคก็มีหรือเปล่านะ เหมือนจะอ๋อเหมือนจะมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า อ่าเหมือนจะไม่มีนะก็น่าจะฟรีนะกิจกรรมนั้นไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะนี่นะครับผมอันนี้ก็มิเกล ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้งเซิร์ฟ เซิร์ฟเขาก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะอุ้ยทุกคนอันนี้ก็ นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็น Lucky Royale ใหม่นะครับทุกคนเป็น Diamond Royale ใหม่นะอันนี้เซิร์ฟไทยยังไม่มานะก็อ่าเดี๋ยวผมเอาไว้รีวิวคลิปหน้าละกันนะครับผมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่า Lucky Royale เป็นไงนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนี้เลยนะอ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นโกรอยัลนะครับก็ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยอันนี้เซิร์ฟไทยนี่ต้องเสียตังค์หมุนนะอ๋อเซิร์ฟไม่เข้าไม่เหมือนกันนะเซิร์ฟไทยจะเป็นหมุนนะครับ ก็จะเป็นหมุนกิจกรรมมันนี่แหละ ก็ที่มันมี bug เยอะๆกันเนาะก็น่าทุกคนก็น่าจะรู้กันละโอเคก็ประมาณนี้นะเซิร์ฟเขา อันนี้ ตู้อีโวก็เหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะเป็นชุดไฟ โอเคเหมือนเหมือนเซิร์ฟไทยเกือบทุกอย่างแต่ก็ไม่โอเคอันนี้เขาก็เหมือนรวมอันเดียวกันเลยนะแต่เซิร์ฟไทยแม่งแยกเซิร์ฟไทยมันแยกกันโอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมการเข้าเซิร์ฟเวียดนามนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม